เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องซาร่ากองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองคลองแหกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องซาร่าก็อยู่ที่ชุมชนท่าไทรหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชมรมรักสุขภาพและการเรียนรู้นะคะ ซึ่งในชมรมของเรานะคะ ก็มีการเรียนรู้หลากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานผ้างานไม้ประดิษฐ์ แล้วก็การทำดอกไม้จันทร์นะคะนั้นเรามาพบกับน้าสวงได้เลยค่ะ ค่ะลุงสวงคะน้องอยากจะทราบจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งชมรมรักสุขภาพ และการเรียนรู้ของวัดแก้วสว่างวนารามเนี่ยค่ะ มีที่มาความเป็นมาอย่างไรอะคะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมร้อยตำรวจโทสวงทัศระประธานชุมชนท่าไทรหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อว่าชมรมรักสุขภาพและการเรียนรู้ของวัดแก้วสว่างวนาราม คือทางชุมชนท่าไทรหนึ่งเป็นผู้ดูแลตอนนี้นะครับแต่อยากให้ทั้งเขตเลยนะครับสิบห้าชุมชนได้มาช่วยกันดูแล เราจะเลือกคณะกรรมการทั้งสิบห้าชุมชนในเขตหนึ่งนะครับมาช่วยกันดูแลตรงนี้นะครับ ก็ จุดเริ่มต้นที่มาทำกิจกรรมตรงนี้คือทางเทศบาลเมืองคลองแห ได้พาคณะกรรมการชุมชน ไปศึกษาดูงานนะครับ และเราก็ได้มาทำตรงนี้ เริ่มแรกก็คือหนึ่ง ทำ แช่เท้าด้วยสมุนไพรนะครับก็มีประชาชนสนใจมากก็มาเราก็ขยายเป็นกิจกรรมตัดผ้า ทำไม้ และก็ไอ้ดอกไม้จันทร์นะครับโดยแนะนำคณะกรรมการครูกศนนะครับมาสอนให้ให้พี่น้องชุดนี้ได้มีอาชีพขึ้นมานะครับก็ขอขอบคุณตรงนี้นะครับส่วนรายละเอียดนั้นอยากให้ครูนากับครูเหมียวนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่นาคะน้องอยากจะทราบว่าในชมรมของเราเนี่ยค่ะ มีการอบรมกิจกรรมอะไรบ้างคะ
มีหลากหลายค่ะ อันดับแรกก็คือชมรมของเราเป็นชมรมรักสุขภาพนะคะเริ่มแรกที่สุดก็คือการแช่เท้าที่ผ
แช่เท้า
อ. ของเราได้ได้นำมาจากการไป
ศึกษาดูงาน
ดูงานค่ะของเทศบาลที่นำคณะกรรมการไปศึกษาดูงานก็เอามาทำก่อน
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็เป็นการ บาสโลป
อ๋อมีการเต้นบาซาโล
บาส่วนบาสโลปเนี้ยจะเป็นอันดับสองที่ที่เรามาก่อตั้งกันตรงนี้ แล้วส่วนในส่วนของบาสโลปนั้นตอนนี้ก็ออกไปแข่งขันกับ ทีมอื่นก็คือได้รางวัลมาแล้วค่ะ แล้วก็ได้การทำการซ้อมเพื่อที่จะเอาไปแข่งกับทีมอื่นอีก
ค่ะ
แล้วก็อันดับที่สามก็คือดอกไม้จันทร์ซึ่งทางกศนได้ได้มา พาวิทยากรมาสอนแล้วก็ได้ให้ชาวบ้านจัดกลุ่มของการทำดอกไม้จันทร์กลุ่มที่สี่ก็เป็นงานไม้ ซึ่งงานไม้อ่ะก็จะเป็นวิทยากรของของในกลุ่มเรานี่เลยค่ะที่เขาเป็นช่างฝีมือของงานไม้ที่เข้ามาสอนแล้วก็อันดับที่ห้าก็คืองานที่ประดิษฐ์จากเศษผ้ามาทำพวงกุญแจกระเป๋าเพื่อที่จะจำหน่ายค่ะแล้วเราก็ได้นำสินค้าพวกนี้ออกจำหน่ายแล้วค่ะ
ค่ะ การตัดเย็บ ค่ะการตลาดของการจัดจำหน่ายสินค้าตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ในเรื่องของสินค้าเราได้ออกจำหน่ายก็คือเวลามีบูธก็จะมีคณะกรรมการที่เขาบอกว่าเออมีงานตรงนู้นตรงนี้เราก็สามารถเอาของของเราไปขายขายได้หลายที่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้การตลาดนั้นคิดคิดไว้นะคะคือดอกไม้จันทร์นั้นพี่เขาก็จำหน่ายในวัดแล้วก็วัดรอบๆแถวแถวข้างๆเนี้ยค่ะก็มาอุดหนุนอยู่แล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นจากไม้ก็พากันไปออกบูธแล้วก็ขายกันเวลาเรามีประชุมในนี้ก็ขายกันเองก็มีเอาออกข้างนอกก็มีค่ะแล้วก็เป็นงานพวงกุญแจนั้นของพี่เหมียวอ่ะก็จะพาไป
ค่ะ ค่ะ
ตามบูธเหมือนกันค่ะตามสถานที่ที่เขามีประชุมมั่งหรือมีกิจกรรมมั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแนวคิดว่าเหมือนอดอกไม้จันทร์หรือว่างานพวกนี้จะสร้างเพจของเราขึ้นเพื่อที่เราจะขายในโลกอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
ค่ะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แบบโลกอ่าการค้าขายที่แบบไร้ขอบเขต
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเราก็จะโปรโมทสินค้าเราทางอินเทอร์เน็ตด้วยเผื่อว่าจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วจะวางแผนว่าจะไปขายสถานที่สำคัญสำคัญบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะมีค่ะได้คุยกับทางเทศบาลแล้วว่าอาจจะมีโครงการไปขอที่สักที่หนึ่งที่ตลาดน้ำเพื่อที่จะเอามาวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชนเพื่อที่จะได้เอามาช่วยพี่น้องเขามีรายได้เสริมขึ้นมาค่ะแต่คุยแล้วค่ะท่านกำลังพิจารณาอยู่ค่ะ
ค่ะพี่เหมียวคะแล้วก็ในฐานะอ่าของผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยค่ะพี่เหมียวมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เหมียวนะคะ เป็นตัวแทนของคนในชุมชนท่าไทรสองนะคะ แล้วก็เป็นประธานอสมด้วยค่ะ โดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ขอขอบคุณกิจกรรมต่างๆ ที่ณสวง แล้วก็คุณครูนาที่ได้ทำกิจกรรมที่ศูนย์นี้ขึ้นมานะคะ พึงพอใจเป็นอย่างมากเลยค่ะทำให้ คนที่ว่างงานได้มีเวลาที่ได้มานั่งพูดคุยกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่ทำให้มีรายได้เสริมขึ้นมาด้วย อย่างเช่นของพี่ก็มีของเรื่องของการทำดอกไม้จันทร์นะคะ คือเรามีผู้สูงอายุที่ได้เข้ามาร่วมทำทุกวันพฤหัสเราก็จะทำเรื่องของดอกไม้จันทร์ ส่วนในเรื่องของการตลาดตอนนี้เราก็ ปรึกษากับท่านผู้ที่มีความรู้เรื่องของการตลาดอยู่บ้าง แล้วก็ในส่วนของที่วัดนี้เราก็ให้ปรึกษากับทางคณะพ่อท่านหรือหรือก็วัดที่ว่าใกล้เคียงที่ว่าสามารถที่จะมาติดต่อโดยเบอร์โทรของน้าสวงได้ กิจกรรมอันนี้คือผู้ผู้สูงอายุส่วนมากเขาจะพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะแล้วทำให้กิจกรรมที่ที่เราได้มารวมตัวกันอย่างน้อยเราก็มานั่งกินข้าวด้วยกันวันตอนเที่ยงเที่ยงมีความสุขได้พูดคุยกันมีเรื่องอะไรก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็ทุกๆกิจกรรมพี่เหมียวก็จะร่วมกับเขาหมดเลยอย่างเช่นบาชาโลบครั้งแรกนะพี่เหมียวก็จะไปเต้นกับเขาด้วยแต่ณจุดตอนตรงนี้พี่คือชอบในเรื่องของการทำดอกไม้จันทร์แล้วก็ทำพวงกุญแจค่ะคืออันนี้เป็นเป็นงานหลักเราสามารถเออออกสู่ตลาดได้เราก็ได้ไปออกบูธออกอะไรกันเป็นเป็นระยะเวลากัน สองสาม ครั้งได้แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ได้มาที่ชุมชนท่าไทรหนึ่งที่ชมรมรักสุขภาพและการเรียนรู้ณวัดแก้วสว่างวนารามนะคะ ได้ความรู้มากมายค่ะ คนในชุมชนสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนในชุมชนสามารถสร้างรายได้กับตัวเองได้ และที่สำคัญนะคะ ชุมชนไหนที่มีความสนใจก็สามารถมา อาขอคำปรึกษาได้ที่ชุมชนท่าไทรหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเพื่อปูนรองดองทั่วแคว้นแดนไทยพศสองพันห้าร้อยห้าเร่งการพัฒนาชุมชน สร้างสรรค์สรรพลังชุมชนรวมประชาชนสร้างไทยยั่งยืน ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง
เรื่องเด่นชุมชน
ฉันก็ช่วยเธอก็ช่วย พร้อมกันช่วยช่วยกันทุกคน เพราะประมาณมีเหตุมีผลสร้างภูมิคุ้มตนสังคมเป็นสุข ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเพื่อคุณเราทั่วแคว้นแดนไทย